ไปไหนไปส่งวันนี้เราอยู่กันที่
อยุธยา เธอไปใส่สายให้ด้วยนะ
<laughs>
อยากเล่นนะ มามา
ลอยกระทง
ใช่ แล้วจริงๆมาวันสุดท้ายแล้วด้วยนะ จริง ๆ พิธีเปิดมีเมื่อวานแต่ว่าเพิ่งว่าง ไม่ใช่อะไรเพิ่งว่างเลยเพราะว่ากะว่าจะเอารถใหม่มาลองเหยียบ
เออ
ลองลองอยากลองเหยียบสักร้อยยี่สิบเออ
อ๋อ ทำเป็นวันที่ห้าคนใจเยอะอ่า
ข้ออ้างสารพัด
เปิ้ลอยากเอารถใหม่
แบบ
ไม่หรอก
มา
เรื่องคนเยอะก็เรื่องหนึ่งแต่ก็จริง
อ๋อ
ๆ ก็อยากลองด้วยเหมือนกันว่าถ้าขับแบบต่างจังหวัดแล้ว แล้วหมายถึงว่า
จะเป็นยังไง
อัตราการสิ้นเปลืองมันเท่าไหร่อะไรเงี้ยเออ
อ่า
อยากลองรถใหม่แหละ
ใช่
ก็ลองรถใหม่ก็ลองรถ
ก็
เดี๋ยวท้ายคลิป
ใหม่
อุ้ยอยากกินลูกชิ้นทอดจัง
เดี๋ยวท้ายคลิปจะแนบว่าไปเอารถใหม่กันยังไง เพราะวันนี้
เออ
ไปเอารถใหม่กับเขาด้วย แล้วก็
เออ
เออจริงๆอ่ะที่อยุธยาแต่เดิมเขาไม่ได้เรียกว่าลอยกระทงใช่ไหม
ถนนถนนถนน
อ่าใช่ใช่
ไป
เขาเรียกว่าอะไรครับ
เขาเรียกว่าเออ เขาเรียกว่าอะไรนะมึงเดี๋ยวนะ
อ่า มีคนสอบตก <laughs> ติวกันมาแล้ว
ลอย
พระราชพิธี
พระอ๋อเรียกว่าพระราชพิธีจองเปลี่ยนอืมก็คือเป็นการ
อืมเป็น อืม
คือเหมือนจะเน้นเป็นโคม
ไม่ใช่พิธีของชาวบ้านด้วย
คือจะเป็นเน้นเป็นโคมแล้วก็เป็นพิธีของราชสำนักเออก็จะแบบ
เออเออ
จุดโคมแขวนโคมก็ให้เป็นอย่างทางเหนือเขาก็จะมีก็จะคล้ายๆกัน
ลั่นเลยค่ะ
<laughs> คืออยากออกกล้อง <laughs> ลูกชิ้นก็อยากกิน
นะ
ไม่เดี๋ยวก็จะหายอีกว่าหายไปไหนอีกล่ะ
อ่ะเดี๋ยว อ่าโอเค
เออได้ได้ละได้
ไป
ฝั่งพุทธจริงๆอ่ะไม่ได้ปรากฏในการอ่าบวงสรวงพิธีพวกนี้อยู่แล้ว ในสมัยพุทธกาลนะครับ พระพุทธเจ้าอ่ะ ยอมรับกลุ่มที่บูชาไฟก็จริง แต่เป็นการยอมรับที่ว่าอยากให้คนกลุ่มเนี้ยมานับถือศาสนาพุทธ
แต่จริง
อ๋อ
ๆ ก็ไม่ได้ไม่ได้บอกว่ายอมรับนะ
เออ ใช่ใช่ไม่
เอาจริง ๆ คือแค่เหมือน
ไม่ได้ปฏิเสธ
เอา concept ไม่ไม่ชีเอา concept ของกูชีอีกแล้วเขาเอา
หลายๆอย่างหลายๆหลายๆ
เขาเอา concept ของไฟ ที่แบบที่พราหมณ์อะนับถืออยู่ตอนนั้น เพื่อมาเอา เอาเรื่องนี้มาอธิบายความคิดที่เขา
ในปัจจุบัน
ตรัสรู้มาว่า
มีการ
เออ อย่างนั้นอ่ะลองอธิบายอยู่ว่า
ที่มีความสนใจ
ลองอธิบายดูว่าแล้ว concept ของไฟเปรียบเทียบกับสิ่งที่เขาคิดในคนสมัยนั้นน่ะมันเป็นยังไง
อ๋อ แล้วก็แต่เท่าที่นี่ไปฟังมาเนาะก็จะเป็นในเรื่องคล้ายๆกันแหละแต่ของเนี้ยจะเป็นเรื่องของ audience ก็คือพระพุทธเจ้าอะครับเขามองว่า audience ของคนที่บูชาไฟอะ
เออ
มันมีประมาณหนึ่งเลย เขาก็เลยอ่ะฉันไม่ปฏิเสธในเรื่องของการที่คุณบูชาไฟนะ
เออ
แต่ฉันจะสอนเพิ่มเข้าไปเหมือนที่อธิษฐานพูดเมื่อกี้เหมือนที่บิวตี้พูดเมื่อกี้นะว่าเออ concept ของไฟในมุมของพระองค์อ่ะเป็นยังไงบ้าง
จึงยกทัพกลับเข้าเมือง และวิธีที่จะ
อ่า
เพื่อที่จะเอา audience อ่ะพันกว่าองค์น่ะจนสุดท้ายแล้วอ่ะกลุ่มเนี้ยตรัสรู้เป็นอ่าพระอรหันต์กลุ่มใหญ่ของ
รักษาอาการบาดเจ็บและให้ลูกศรหลุดก็คือ ต้องดื่มน้ำนมพระนางมณโฑ หรือแม่ของอินทรชิตครับ
อ๋อเออ
ในสมัยนั้น
จึงจะรักษา
เออใช่
เลย
อาการบาดเจ็บ
ใช่ใช่
ใช่เคยได้ยินมาใช่
ได้
เออ
ไหม
และศรจะหลุดออกจาก
ใช่ใช่เหมือนกัน
ประมาณนี้ครับ
ร่างกายเปรียบเสมือนความรักของแม่ที่มีต่อลูก
อ๋อก็เคยเหมือนแบบเพื่อเพื่อต้องการให้ปริมาณ
ใช่กลุ่มเป้าหมาย
นั่นเองครับ
เป้ามากลุ่มเป้าหมายมัน
เขาเห็นแล้วว่ามีมี
มี audience ที่เป็นที่
performance
เนอะ
สามารถ
ที่จะ
เอา
ตรัสรู้
ดึง
มาได้เอามาดูเออมี
ได้เออใช่
เหมือน
performance ในการ hit criteria
อ่า
ใช่ว่าเขาเป็นนักปฏิบัติอยู่แล้ว
อ่าใช่ใช่ใช่
ดังนั้นอ่ะเขาสามารถอ่า adapt ให้คนกลุ่มเนี้ยที่บูชาไฟอ่ะมานับถือศาสนาพุทธได้แล้วก็สอนสอนหลักการในการหลุดพ้นครับเออ
อ่า อ๋อเออใช่เพราะว่าเหมือนแบบที่เจาะจงไปคนกลุ่มนี้ด้วยที่ด้วยความที่ว่า นอกจากจะมีกลุ่มเนี้ยเป็นพันแล้วอ่ะเขาก็ยังมีลูกศิษย์ลูกหาของแต่ละคน
ต้องมันกระจายกระจายกระจายถูกต้อง
มันทำให้แบบกระจายได้เยอะ ก็เลยเจาะจงไปกลุ่มนี้เพราะว่าพอมัน
กลุ่มบูชาไฟ
อ่ากลุ่มบูชาไฟพอมันพอสำเร็จปุ๊บปับ มันก็จะขยายไวขึ้น
งั้นเรากลับมาที่คำถามเอาตรงก็คือฝั่งพุทธอาจจะไม่ค่อยมีความเกี่ยวข้องอะไรกับพิธีในการบูชาหรือขอขมาแม่น้ำอะไรพวกนี้อยู่แล้วครับ
อืม อ่าอ่า
เท่าที่โอนรู้นะ
อืมอืมเหมือนมันก็เหมือนผสมผสานเนาะทางแบบคคติพราหมณ์มาก่อนก่อนที่พุทธจะเข้ามาอยู่แล้วล่ะรวมถึงก่อนหน้านั้นก่อนที่จะมีพวกพราหมณ์มาอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นคติที่ชาวบ้านบูชาอ่าเป็นผีที่เราเรียกผีน้ำผีป่าผีเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าถูกต้องถูกต้อง อันนี้ของของความเชื่อพื้นถิ่นในในพื้นที่เหล่านี้ใช่ไหมครับของในประเทศไทยใช่ไหม
อ่า ใช่ใช่ใช่ ใช่ของในไทยแล้วก็ของในแถบ
และหลังจากจบการแสดงหนังใหญ่จากวัดขนอนครับทุกท่านก็จะได้รับชมนะครับขบวนแห่มหา
แถบ อุษาอาคเนย์บ้านที่เราเรียกกันอ่ะเออตัว แถบนี้ด้วย
ก็
ลอย
อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเป็นศาสนาก็เหมือนเป็นศาสนาผีป่ะที่เขาเรียก
กระทง at อยุธยาใน รอบที่สอง
อืม
อะมันก็เป็น
นะครับ
อืม
แบบพุทธพราหมณ์ผีอะไรเงี้ย
แล้วก็จะเป็นรอบ
อ่าใช่ใช่
เออก็เป็นเออ
สุดท้ายในปีนี้อีกด้วยนะ
อ่าใช่
ครับเพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้เด็ดขาดนะครับ
นั่นแหละก็แบบคล้ายๆกันอย่าง
และอีกหนึ่งไฮไลท์เลยนะครับ
อย่างของทางเหนือเองเราก็จะบูชาแบบ
ห้ามพลาดเลยกับการแสดงดอกไม้ไฟโบราณเทิดพระเกียรตินะครับซึ่งการแสดงดอกไม้ไฟโบราณ
ผีฟ้าที่แบบ อยู่บนฟ้าหรือว่าผีน้ำเราก็จะเรียกเป็น ทรงประมาณ
ที่
ใน
นั้น
รู้มาก็คือ
ปีนี้ครับก็จะเป็นกิจกรรมนะครับ
อ่าเหมือนทางเหนือเราเรียกว่ายี่เป็งใช่ไหม
ในสมัยก่อนครับก็จะ
อ่า
แต่ส่วนใหญ่จะเน้นบูชาสิ่งที่อยู่บนฟ้าเขาเขาบูชาอะไรนะพระอะไรนะครับ
เกี่ยวข้องกับงานพิธีต่างๆโดยมีจุดมุ่งหมายนะครับ เพื่อน้อมนำนะครับนมัสการถวายเป็นพุทธ
พระเกศแก้วจุฬามณี อ่า
อ๋อ
บูชา
ก็
แล้วก็ได้ยินมาว่ามีบูชาพระอุปคุป
และเป็นการแสดงถึงสัจธรรมอีกด้วย สำคัญประการหนึ่งก็คือ
ใช่ไหม ออก
อ่าใช่
การมีตัวตน
เสียงถูกไหม
อุปคุตใช่ใช่ใช่
หรือมีชีวิตนั่นก็คือ
เอาอุป อุปคุตเหรอ
ใช่พระ
การ
อ๋อ
อุปคุตด้วยก็เหมือนพระอุปคุตเป็นพระที่ไปเหมือนปราบมาร
เกิดและการแตกดับนะครับซึ่งการแสดง ดอกไม้ไฟโบราณในวันนี้ครับทุกท่านจะได้รับชม
หรือเออ
พระอรหันต์เหรอ
ไฟพเนียงตอนต้น
เป็นพระอรหันต์แล้วก็พระ
อ๋อ
ซึ่งจะเปรียบเสมือนการเกิดของสรรพสิ่ง
อุปคุตอะเป็นพระที่ ในในแถบแบบพม่าหรือในแถบทางเหนือของเราอะชอบ
กังหันไฟหรือไฟเถรกวาดนะครับเปรียบ
เออ
เรานับถือกัน
เรา
เสมือนกง
อยู่แล้ว
นับถืออยู่แล้วเอออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
เกวียนกำเกวียน ไฟพเยียมาศหรือไฟดอกไม้พุ่มเปรียบเสมือน
แต่ว่าเหมือนเขาบอกว่าตำ เท่าที่รู้มาก็คือเหมือนตำนานพระอุปคุตเนี่ย
การนำดอกไม้ถวายเป็นพุทธบูชาต่อผู้มีพระคุณ
ไม่ค่อยไปเจอหลักฐานที่มันจะเชื่อมโยงกับกับพระพุทธศาสนาแบบมากเท่าไหร่อะไร
อ๋
และไฟพเนียในตอน
อย่างเงี้ย
อเหมือน
อาจจะเป็น
เออ
ท้ายครับ
เป็น
ตำนาน
อาจ
พื้นถิ่น
ก็จะเปรียบ
จะเป็นตำนาน
เอออาจจะเป็น
เสมือน
อ่า
ที่เอามา adapt เอา
ตำนาน
ภูมิปัญญาที่รู้
ศาสนาเข้าไป
ใช่
แจ้งเห็น
เออ
ใช่นั่นแหละประมาณนั้น
จริงครับทุกท่านก็จะได้ไฟโบราณเทิดพระเกียรติหาลอยกระทง
อาจจะเป็นเทพที่มีอยู่ใน ท้องถิ่นอยู่แล้วแล้วก็เอามา adapt เข้าตอนที่พุทธศาสนาเข้ามาในพื้นที่เหล่านี้
at อยุธยาไปพร้อมๆกันในวันนี้ ซึ่งจะเป็นรอบสุดท้าย
ใช
feel ปู
เช่นเดียวกันครับ
่
ใส่แอแสเหมือนกัน
เออเออเออใช่ใช่ไหม
เออเออเออ
อ้าวปุยใส่แอแสคืออะไรอ้าว
เป็นไงอ่าเป็นไงเป็นไงบ้าง
อ่
ผู้แสแสจริงๆเป็นผีเหมือนกันหมายถึงว่าตามความเชื่อเป็นผีเหมือนกันแต่ว่าเขาเป็นยักษ์ เออเป็นยักษ์ที่แบบ เหมือนเป็นถ้าพูดในคติของคนภาคกลางก็เหมือนเป็นเจ้าป่าเจ้าเขาอ่ะเออเป็น
อืม
feel นั้นแล้วก็เออ เขาด้วยความที่เป็นยักษ์เขาก็จะกินคน ทีเนี้ยมันก็จะมีคติทางพุทธที่เข้ามาในพื้นที่ว่าแบบอ่าแล้วทำยังไงให้ไม่กินคนก็ feel พระพุทธเจ้าเอ่อเทศนาให้ปู่แสย่าแสอะไรเงี้ยว่าแบบอ่าอย่างนั้นไม่กินคนอ่ะได้ไหมแต่ปู่แสย่าแสก็บอกเอ้ยก็แต่เป็นยักษ์นะแล้วไม่กินคนได้จริงๆหรออะไรเงี้ยอ่ะงั้นก็ขอได้ไหมหมายถึงว่าไม่ไม่ฆ่าสัตว์อะไรเงี้ยขอได้ไหมปีละครั้งอ่ะอย่างนั้นให้มีคนมาไหว้ก็ได้เราถึงเราเลยจะเห็นพิธีปู่แสย่าแสที่เชียงใหม่ไอ้ที่จัดตอนในไอ้ตรงตีนเขาดอยคำอ่ะ
เออ อืมอืมก็จะมีลานโล่งๆอยู่ตรงนั้น
เออก็ ใช่ก็เออนี่ก็เป็นคติหมายถึงว่าคติทางผีเหมือนกันแล้วก็ถูก ถูกมันก็จะเป็น feel แบบตำนานเรื่องเล่าแล้วก็เอามาผูกเรื่องกับ
กับ
พุทธศาสนาเหมือนกันอะไรเงี้ย
อ่า
ประมาณหนึ่งอยู่นะ
หรือไม่งั้นก็อาจจะเป็นกุศโลบายในการหยุดป่าเพราะว่าจริงๆอ่ะเมื่อก่อน เชียงใหม่อ่ะส่งออกไม้สักส่งออก
อ่าอ่า
สัตว์ป่า
หมายถึงว่าส่งออกใช่ส่งออกสัตว์ป่าส่งออกคือหมายถึงทุกอย่างที่มันอยู่ในป่าส่งออกหมดอะไรเงี้ยแล้วอาจจะเป็นแบบ
ของป่า
เอากฎหมายเข้ามาก็ยังรู้สึกว่าเอ้ยทำไม่ได้หมายถึงว่าชนกับความเชื่อแล้วอาจจะยังไม่ได้เลยเหมือนที่เหมือนที่อินเดียยังไม่สามารถทำให้สุขอนามัยที่ดีเกิดขึ้นในอินเดียได้เพราะว่าเขาเหมือนเขาเชื่อว่าแม่น้ำคงคามันสะอาดมากอะไรเงี้ยปล่อยอะไรลงไปก็สะอาดทั้งนั้นจริงๆเออมัน
อ่าใช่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  ศักดิ์สิทธิ์
feel นั้นอย่างเงี้ยก็
ศักดิ์สิทธิ์จนมองข้ามความสะอาดไป
เออหรืออาจจะเป็นหรืออาจจะเป็นกุศโลบายในการงั้นก็หยุด ตัดไม้ตัดป่าเพราะหมายถึงว่าไม่มันก็จะมีป่าแล้วนะในภาคเหนืออะไรเงี้ยอาจจะเป็น
อ่า
ครับ
concept นี้ก็ได้อย่างเงี้ย
ฟิล
เดี๋ยวเราลองไปตรงโคมตรงนั้นไหมสวยดี
จริงงานอะอยู่ที่ลานหน้าวัดพระรามเออที่วัดพระรามมันก็จะมี insert ภาพไหม ก็จะมีแบบเวที
อุ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
มี
อ๋อประดิษฐ์กระทงจิ๋ว
แล้วก็มี feel ศาลาใช่แบบเป็นงานเวิร์กช็อป feel feel
ความจริงอ่ะคำว่าลอยกระทงอ่ะเหมือนเราจะคิดว่าเริ่มต้นคือมาจากสมัยสุโขทัย
นะฮะ
ที่ที่ที่เรารับรู้กันมาตลอดอะไรเงี้ยแต่ความจริงแล้วอ่ะจากจากเอ่อหลักฐานหรือว่าที่เราค้นหาจริงๆจากสมัยสุโขทัยจริงๆอ่ะมันไม่ได้มีคำว่าลอยกระทงปรากฏขึ้นในสมัยนั้น
อืม
อย่างเอ่อคือเราอ้างอิงมาจากหลักศิลา อ่าหลักศิลาจารึก
อ๋อในในศิลาจารึกอ่ะเขาเรียกว่าการเผาเทียนเล่นไฟ
ของเนาะ อ่า ใช
แต่ตัวศิลาจารึกหลักหนึ่งเองอ่ะก็มีนักประวัติศาสตร์บางสายที่มองว่าน่าจะ
่ อืม
อ่า
ถูกสร้างขึ้น
ถูกสร้างเออ
ประดิษฐ์ขึ้นในช่วงต้นรัตนโกสินทร์เออ
นั่นแหละเขาเหมือนเพราะเพราะพอมันอ้างมาจากตรงนั้นอ่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าความจริงคือคำว่าลอยกระทงอ่ะมันก็อาจจะแบบ
ประดิษฐ์ขึ้นในช่วงประมาณช่วงต้นรัตนโกสินทร์ด้วยเช่นกัน
ประดิษฐ์ขึ้นนั้น ใช่ใช่
แม้แต่อะไรนะ
คำว่าเผาเทียนเล่นไฟก็อาจจะไม่ได้เกิดตั้งแต่สมัยสุโขทัยก็อาจจะเกิดมาจากการ
อ่า
สมัยนั้นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ตำนานนางนพมาศด้วยเช่นกันใช่ไหม
ใช่ใช่
พิธีในเรื่องของการบูชาพวกเนี้ยบูชาผีบูชาน้ำบูชาฟ้าบูชาดินอ่ะ
อืม
มันมันก็อาจจะมีอยู่แล้ว
อ่าใช่ใช่
แต่เราอาจจะเรียกไปอีกแบบหนึ่ง
อาจจะเรียกไม่เหมือน
แต่คำว่าลอยกระทงเนี่ย ค่อนข้างที่จะ
สมัยใหม่อ่ะ
สมัยใหม่อ่าอ่าใช่ใช่
สมัยใหม่เออสมัยใหม่หรือว่าหลักปฏิบัติการใช้กระทงดอกไม้กับกระทงดอกบัวหรือว่าแม้แต่การใช้ต้นกล้วยนะก็อาจจะเพิ่งมาฮิตกันในช่วงรัตนโกสินทร์ตอนต้นแล้วก็สืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบัน
ใช่ ใช่ ถูกถูกเรื่องราวอะไรเงี้ย
แต่จริงๆสุโขทัยก็อาจจะมีแต่เอาเราเราอาจจะหาไม่เจอ
อาจจะเรียกอะไรอย่างอื่น
เออ
ถ้าอย่างเทียบจากทางเหนือก็จะเป็นลอยสะเปา
อ๋อ
อ่าเนาะมันก็จะแบบเพราะถ้าเทียบกับทางเหนือก็จะเป็นล้านนาล้าน
สเปาคืออะไรก็
สะเปาเขาบอกว่าคำว่าสับคำว่าสะเปาอ่ะมันคือเหมือนล้อมาจากคำว่าสำเภา
สำเภาคือเรือ
อ่าเรือสำเรือสำเภาอะไรอย่างเงี้ยอย่างทางอีสานเขาก็จะไปผูกกับอ่าฝั่งพญานาค
อืม อ่า
อ่า มันก็จะมีความเหมือนแบบแต่ละที่ก็จะผูกกับแต่ละอย่างอ่ะแตกต่างออกไปแต่จุดร่วมมันก็จะมีแบบเพื่อบูชาเพื่อขอขมาเพื่อลอยลอย
ขับ ขอคำมา
เออ
เคราะห์อะไรอย่างเงี้ย
แต่เลิศนะมันเป็นวัฒนธรรมร่วมที่เราที่เราเห็นได้ชัดเจนเลยว่าในเอเชีย
อุษาคเนย์
เอออุษาคเนย์ให้ความสำคัญกับน้ำมากๆแล้วน้ำมันเป็นน้ำแบบที่เป็นแม่น้ำอ่ะเออ
อ่า
แบบใหญ่ๆเลยนะ
เพราะเราจะเห็นใช่เพราะเราจะเห็นเลยว่าแล้วน้ำมันเป็นน้ำจากธรรมชาติด้วยนะหมายถึงว่าเป็นแม่น้ำเป็นลำคลองเป็นอะไรเงี้ยที่ที่แบบไม่ใช่บ่อน้ำที่ขุดเก็บขึ้นมาเออก็เลยบอกว่าเออก็เห็นได้ชัดว่าจริงๆเราให้ความสำคัญกับแม่น้ำมากแล้วเราก็พยายาม
อืม
คือเราใช้มันอยู่ตลอดทั้งปีอาจจะแล้วก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าจริงๆแถวเนี้ยมันเป็นเกษตรกรรมอ่ะมันเป็นว่ามันเป็นมันเป็น
อ่าอ่า
ก็จริง
เออมันเป็นเกษตรกรซะส่วนหมายถึงว่า อาชีพที่ยึดถือมาตั้งแต่แบบเออเพราะฉะนั้น
พึ่งพาน้ำในการดำรงชีวิต
ใช่เพราะฉะนั้นก็
ใช่
ก็อาจจะเป็น feel เหมือนเรารู้สึกผิดนิดนึงแล้วก็จริงๆก็อาจจะเป็นกุศโลบายที่รู้สึกว่าแบบ ทำยังไงให้น้ำมีความสำคัญแล้วคนเราสามารถรักษาน้ำให้อยู่ได้ใช้สามารถใช้ได้ทั้งปีกับอีกอันหนึ่งก็คือคือเราใช้จากมันอ่ะเราก็ต้อง maintenance มันอ่ะเออแต่ถ้าเราใช้อย่างเดียวโดยที่เราไม่ไม่บำรุงรักษามันก็จะหมดไปอะไรเงี้ยอ่ะก็จะ
อืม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 
อ่า
เป็นกุศโลบายว่าเนี่ยก็หาอะไรสักอย่างหนึ่งอย่างนั้นก็ปีละครั้ง
อืม
อ่าอ่า
ให้ความสำคัญกับ กับแม่น้ำอะไรเงี้ยเออด้วย
อืมอืมอืม
ด้วยหลักการต่างๆแล้วก็จะเห็นว่าเห็นไหมมันก็หมายถึงว่าในในแง่ในแง่ของพื้นที่รอบตรงเนี้ยเออก็จะมีวิธีการแบบ
อืม
ขอโทษแม่น้ำต่างๆกันไปอย่างเงี้ย
เหมือนมีกุศโลบายอะไรเกี่ยวกับแม่น้ำอะแตกต่างกันออกไป
เออ อืมอืมส่วนในเรื่องของว่า อันนี้จริงไหมอันนี้เกิดขึ้นตอนไหนอันนี้เรียกว่าอะไรก็เป็นให้เป็นเรื่องของประวัติศาสตร์เนาะแต่ส่วนใหญ่อะ
ใช่
แกนหลักหรือว่าใจความสำคัญของเรื่องนี้มันคือการขอขมาแต่อย่างว่าแหละปัจจุบันมันก็มีปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมเพราะว่า
อืม
อืม
คนมันเยอะขึ้นสมัยก่อนน่ะในแต่ละอาณาจักรอาจจะมีคนไม่ถึงหมื่นไม่ถึงแสน
อ่าใช่ใช่
มันแบบ ปีปีหนึ่งทำครั้งหนึ่งมันก็อาจจะเหมาะสม แต่ตอนเนี้ยทั้งไม่ไม่ว่าจะเป็นการจุดไฟโคมไฟอะไรพวกเนี้ยเป็นสิ่งแวดล้อมแล้วก็
อืม
มันเป็นมลพิษอะค่อนข้างจะเป็นปัญหา
อย่าง เหมือนเหมือนที่เราเห็นแบบข่าวให้ลงแบบลอยลอยแบบออนไลน์ลอยอะไรอย่าง
ใช่ใช่ใช่เป็นการแก้ปัญหาอีกรูปแบบหนึ่ง
ไปดูว่าบนเวทีกลางเขามีแสดงอะไร
เสียนสุริ หนังใหญ่หนังใหญ่หนังใหญ่
ใช่ใช่ใช่
คือร่วมอ่ะอยากจะร่วมในส่วนของการมีส่วนร่วมในประเพณีนะแต่ไม่ได้อยากทำลายสิ่งแวดล้อมอะ
อ่าใช่ใช่ เพราะเหมือนแบบคนก็เริ่ม
ตระหนัก
ตระหนักและให้ความสำคัญกับด้านนี้มากขึ้น
สิ่งแวด
เขาหาแหวนเพชรเขาบอกน้องบอกน้องไปให้น้องไปเอาข่าวมาให้แล้ว
อ๋อ
โอเคโอเคสรุปว่า
แหวนโต
แหวนเพชร
แหวนเพชร
ไม่มีใคร
ไม่มีใครเป็นอะไรนะครับปลอดภัยครับ
อันนี้ถามตำรวจมาเหรอคะ ไม่หมายถึงว่างมหาแหวนเพชรคือถามตำรวจเหรอ ไปเหอะไม่ไม่มีอะไรเลยเลยขอให้หาเจอนะคะแหวนเพชรมูลค่าน่าจะแบบหลายล้านบาทก็อ่ะ
มันอาจจะมีคุณค่าทางจิตใจ
อ่า
อ่ะก็เป็นไปได้ ป่ะเราไป
ทางนี้ทางนี้
เราไปเดินในวัดพระรามกันเถอะอันนี้ก็น่าจะเป็นแสดงโชว์เหมือนกันก็อย่างที่บอกว่าจัดตรง วัดเฮ้ยมันต้องออกทางนี้ดิ ตรงนี้มันกั้นหมดเลยมันเป็นน้ำ
ไม่ไปซุ้มเหรอไปไหม
อ๋ออยากไปซุ้มโอเค
กระทง
แต่เขามีกิจกรรมเยอะแยะเลยนะ มีให้ระบายสี ระบายสีนี่คือระบายสีอะไรวะ อ๋อระบายสีรูปโขน
อุ้ยสวยนะฟรีด้วย
อุ้ย
ไปทำไหม
ฮะ
ช่วยกันทำปะ
ไว้
เออ
ระบายสีเหมือนแบบเป็นหัว
หน้าโขน
หน้าโขน
ไม่ดีเลยที่มีที่นั่ง
หนุมาน
เพราะว่าคุณพี่จะกิน
เพราะอะไรจะกินลูกชิ้น
เดี๋ยวขอสแกนก่อนเขาบอกว่าให้สแกนตรงนี้
โอ้ยปวดเข่า
โอ้ โอ
ลุก้ก็โอยนั่งก็โอย
นั่งกอโอย
โอ้ยปวดเข่าปวดเข่า
เออ
อันนี้เดี๋ยวสแกนหนึ่งคนแล้วก็เขียนชื่อทั้งสามคนเลย
อ่าคุณพี่
ชูถ้าจะเอาสามอันก็สแกนหนึ่งคนได้เหรอคะหรือว่า
ได้
อ๋อโอเค
อันนี้เป็นแค่แบบประเมินเฉย
อ่า
อ่า
แกเขียนชื่อแกเลย
ระวังมันไหม้นะ
แก ทำไมคุณพี่ไม่เขียนล่ะ เกียงเกียงกันเขียนทำล่ะเต อ่า
กิจกรรมนี้เป็นของหน่วยงานไหนนะครับ
ๆน่าจะเป็นของททท
ทททโอเคขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ
อืม
โชคดีมากค่ะเหลืออันเดียวอันสุดท้าย
ครับ อ๋อโอเคได้ได้ได้ไม่มีปัญหาครับ
เขาบอกว่าหมดแล้วอ่ะ
เหลืออันสุดท้าย
อันนี้อันสุดท้ายเอาป่ะ
ให้น้องไหม
ป่ะเอาไหมเอาไหม
อืมอืมให้น้องก็ได้
เอาเอาเลยมาเลยมาเลยเอา
มานั่งระบายนี่ก็ได้เลยอ่ะ
มาให้น้อง
เอาไว้มานั่งเลยเอาเลยมานั่งเลย
เดี๋ยวให้น้องก็ได้ค่ะน้องอยากน้องอยากทำ
อันนี้อันสุดท้ายเลยใช่ไหมคะไม่มีแล้วใช่ป่ะ
โอเคให้น้องเลย
ไม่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 เสียค่ะมันฟรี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 เอาเลยค่ะเอาเลย
ฟรีฟรี
มาตัวเล็กมานั่งบ้านดีเร็ว
เอาเลยเอาเลยเอาเลย เด็กฉลาดชาติเจริญลูกเอาเลย
<laughs>
ครับ
นาจีอยู่นู่นเอาเลยเอาเลย
หันหน้าไปทาง
ระบายยังไง
เออระบาย
นี่ตามรูปเลย
เขามีแบบเขามีแบบให้
ใช่ตามรูปเลย
ระบายฟรีเหรอแต่มัน
ใช่ใช่ใช่ระบายฟรีครับ
ระบายฟรีครับใช่ของ
เราเอากลับบ้านได้ด้วย
ของอ่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยททท
ใช่
อยู่ช่องไหนอ่ะ
พี่อยู่ช่องไหนวะ
อ่า เอาช่องให้น้องไป
ชื่อชื่อช่องพี่ว่าไปไหนไปส่ง
<laughs>
ไปไหนไปส่ง
ใน YouTube ครับ
คือผมสามารถ search ใน YouTube ได้เลย
ปกติลอยกระทงไปเที่ยวที่ไหนไหมลอยไหม หรือไม่ลอยเลย
โหหลังจาก ทำงานแล้วก็ไม่ได้ไปเลยเพราะรู้สึกว่า ไม่ชอบคนเยอะ
อ๋อ
หมายถึงว่ามันไปแล้วแบบคือนี่ไม่ได้อินกับการที่จะเอากระกระทงไปลอย
อืม
เออ
เมื่อก่อนอาจจะไปแบบปล่อยโคมเล่นประทัดแต่ว่า
อืม
พอโตมาแล้วก็รู้สึกว่าแบบไม่คือมันไม่สนุกแล้วอะคือคนมันเยอะแล้วไปเล่นประทัดก็รู้สึกว่ามันก็เสียงดังลอยกระทงก็ ก็หมายถึงว่าก็ไม่ได้เชื่อว่าการลอยกระทงเป็นการขอโทษอะไรเงี้ยเออไม่ได้หมายถึงว่าไม่ได้ไม่ได้มี
จะช่วยอะไร
concept นี้ในหัวเออก็เลยก็เลยกลายเป็นเฉยๆไปแต่ว่า
อืม
ถ้าจะมีพื้นที่ให้ปล่อยโคมอะไรเงี้ยก็อาจจะเล่นๆอยู่นะปล่อยอันเดียว
อื ม
feel feel อาจจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าเออแต่พอมาอยู่กรุงเทพมันก็ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นละ
เออเหมือนกันนี่หยุดลอยกระทงไปตั้งแต่ สมัยปีสองปีสามแล้วมั้งสมัยเรียนมหาลัยแล้วอะ
น้ำเสียงดูเศร้าอยู่
อย่าแซวเขาเขาแค่ไม่ลอยเฉย
เมื่อเราเราดูในเรื่องจระ
โอ้ แล้วก็มีการจัดการขยะที่โอเคเลย ก็คือมีคนดูแลประจำจุดเลยว่าขยะอะไรต้องทิ้งตรงไหน
แต่รู้สึกว่าเหมือนหลังๆมาคนเราจะแบบให้ความสำคัญเรื่องสิ่งแวดล้อมในการแยกขยะอะไรนี่มากขึ้นนะ
อืม
ถ้าเอาที่สัมผัสคือแบบ
เพราะสุดท้ายแล้วอ่ะมลภาวะหรือว่า มลพิษต่างๆอ่ะมันก็วนกลับมาที่ตัวเราเหมือนกันที่ตอนนี้ภาคเหนือ
อ่าถูกถูก มาเดิน
มีการจัดการเรื่องของการเผา
อืม
มีกฎหมายเรื่องของการหยุดเผาอย่างชัดเจนใช่ไหม เพราะว่า
เออ
สุดท้ายมันก็วนมาที่สุขภาพของคนในพื้นที่เหมือนกัน
ถูกอย่างแม่นี่ใช่ไหมเวลาแบบช่วงแบบที่เขาหยุดเผาอะไรเงี้ยชีจะแบบปฏิบัติเคร่งครัดมากแล้วคือแบบ
อืม อืม
ๆช่วงไหนอะ
มันจะมีช่วงเอ่อ
เดือน
ช่วงหลังฝนครับ
ประมาณ
ช่วงแล้งหน้าแล้ง
ตุลา
ใช่หลัง
ไม่ใช่ตุลาดิเอ่อกุมภาถึงประมาณช่วงแบบเมษาประมาณนี้
อืมอืม เมษา ใช่ช่วงเดียวกัน
ที่จะที่จะหยุดที่จะแบบไม่ให้เผาอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างแบบที่อื่นเขาก็จะมีหยุดเผาบ้างเนาะแต่นี่แบบในหมู่บ้านในในหรือว่าในอำเภอเองอ่ะค่อนข้างเคร่งแล้วแบบชาวบ้านให้ความร่วมมือด้วยนะ
อืม
รู้สึกว่าความแบบเป็นเป็นความชาวบ้านอะที่เวลามีเรื่องมีเรื่องอะไรสักอย่างมันจะไปไวใช่ปะสมมติถ้าคน
อ่า
ขอแทรกขอแทรกแป๊บนึง
จ๋าว่า
ตรงนั้นต้องมีให้แจกของฟรีสักอย่างเลยเลย
ซุ้มถ่ายภาพว่ะอุ้ยเราไปถ่ายรูปไหม
คือมันเป็นซุ้มถ่ายรูปแต่มีคนแต่มันมีคนแบบต่อแถวเยอะมาก
เฮ้ยเดี๋ยวติดหน้าติดหน้า
อ้าวแต่ถ้าสมมติ
นะ
ใครบอกว่า ห้ามจุดประทัด <laughs> ห้ามเล่นไฟใคร
แต่แต่เสียงไม่ดังมากเสียงไม่ดังมาก
แต่อันนี้ต้องบอกว่ามันเป็น feel แบบ
เป็นเสียง
มันไม่ใช่เออมันไม่ใช่มันไม่ใช่เล่นประทัดแบบนั้นนะคือมันเป็นแสดงพลุอืม
การเผาไฟ
feel นั้น feel นั้น
เผาหรือเผาเทียนเล่นไฟไง
เผาเออเผาเทียนเล่นไฟ
เออ
ประเพณีอะไรนะของอยุธยา
อยุธยาเป็น
พระราชพิธี
ราชพิธี
จองเปลี่ยน
อ่าจอมเปลี่ยน
เออ
ลืม
ไม่เป็นไร เราไม่ได้เกิดยุคนั้นไม่เป็นไร
ถูกถูกถูก
<laughs>
ของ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 ร้านนาเป็นอะไรนะคะ
ยี่เป็งไง
เออถ้าคือถ้า
แต่ ไม่ไม่แต่ว่าอย่าให้เสียศักดิ์ศรีเราเป็นคนภาคเหนือยี่เป็งแปลว่าอะไร
ก็ยี่เป็น ยี่ก็คือเดือนยี่เดือนเดือนพระจันทร์เต็มดวงเอ้ยยี่ก็ไปเดือนสอง
เรื่องอะไร เออ
ยี่ยี่คือเดือนสองอ่ะเป็นคือพระจันทร์เต็มดวงวันเพ็ญวันเพ็ญ
อ่า เออ เออเพราะฉะนั้นเนยก็เลยกลายเป็น
ยี่เป็นไงวันวันเพ็ญเดือนสองเพราะว่าเพราะว่าของล้านนาเดือนเดือนสองอ่ะมันจะมัน
เออ แต่ทำไมเป็นพฤศจิกาของไทย
เอาเดือนล้านนาจะไวกว่าเดือนของไทย
เท่าไหร่
สองเดือน
เออมันก็เลยกลายเป็นอะไร
อยู่แล้ว มันก็เลยกลายเป็นเดือนยี่ไงเดือนสองของไทยของล้านนาไงเดือนยี่
อ่า
เร็วกว่าสอง
เพราะว่าอ่ะมันเริ่มยังไงอ้ายยี่แล้วก็เริ่มสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบ
เรียกว่าสอง
อ่า
เอ็ดสิบสองอ่าอ้ายก็คือหนึ่งเหมือนแบบเวลา
อันนี้โมโหปะ
ไม่ได้โมโหไม่ได้โมโห
อ่าไม่ได้ใส่อารมณ์อ่า
อ้ายแล้วอะไรอีกนะอ้ายคือหนึ่ง
อ้ายคือหนึ่งอ้ายเดือนอ้ายคือเดือนหนึ่ง
ยี่
เออ
ไม่ใช่พี่เหรอไอ้
ยี่คือสอง
สามแล้วครับ
อ่าอันนั้นก็อีกไออีกสรรพนามหนึ่ง
อ๋อ
สามละสาม
สามก็คือเดือนสามเลยตั้งแต่สามไปต้นไปจะรับว่าสามแต่ถ้าเป็นหนึ่งสองอาจจะเป็นเดือนอ้ายเดือนยี่แล้วก็สามสี่ห้าไล่จนถึงเดือนสิบสองแล้วก็วนมาเดือนอ้ายใหม่
อ๋อ สาม อ๋อโอเค
อื
โอเค
ม อย่าให้เสียชื่อลูกหลานพ่อหมอ
เออก็ลอยกระทงปีนี้ก็มาที่อยุธยาใช่ไหม
ใช่
อืมเป็นไงบ้างโอเคไหม
ดีนะ
ชอบบรรยากาศแบบ
สวย
คือเราเราจะเห็นบรรยากาศลอยกระทงอยุธยาจากในในทีวีในข่าวในอะไรเงี้ยแต่เรายังไม่เคยเนี่ยคือปีแรกครั้งแรกที่มาลอยกระทงแบบที่นี่
จริงๆไม่ได้จะมางานมาลองรถไม่ใช่ตั้งใจมางานนั่นแหละ
เฮ้ย คือคือพี่แบบอยากลองรถตัวเองเหรอ
อ๋อแล้วก็ทททเขามีบูธให้เล่นกิจกรรมเยอะมากและดีมากไม่ใช่แบบเล่น
จริงๆต้องบอกว่าทททอ่ะน่าจะเป็นสปอนเซอร์หลักในที่นี่เลยเพราะว่าบูธที่มาจัดอ่ะ
ก็จะเป็นท
แทบจะฟรีไปถึงถ้าเป็นถ้าเป็นงานเวิร์กช็อปอะ feel ระบายสีทำโคมถ่ายรูปอะฟรีหมดเลย
ๆใช่
อืมก็ยังคือคืนอยู่
เออ เออขนาดคือขนาดงานอะไม่ใหญ่มากแต่ว่ามีความ มีมีวาไรตี้อะเออหมายถึงว่าแบบดูพื้นที่จัดไม่ได้ใหญ่มากแต่มีทุกอย่างครบแบบมีการแสดงโชว์มีซุ้ม
เออ ถูกต้องถูกต้อง
มีอาหารมีการแสดงแบบจัดพลุอะไรเงี้ยอย่างที่บอกว่าพลุเมื่อกี้มันก็คือไม่ใช่ว่ายิ่งใหญ่เหมือนเหมือนจุดพลุแบบบึ้งบึ้งบึ้งขึ้นฟ้ามันก็ยังเป็น
เออ
สเกลที่แบบ น่ารักแต่ก็ไม่น่าไม่น่าเกลียดอะก็ยังสวยงามอย่างเงี้ย
แล้วน่าชื่นชมที่สุดก็คือการจัดการขยะที่นี่ดีมาก
แค่นั้นข้างหลังนิดนึง
ขยะอะไรเรียบร้อย มีทั้งอ่าน้อง
เออ
บัต
ประจำประจำจุดทิ้งขยะ แล้วก็มีขยะให้แยกที่ค่อนข้างจะหลากหลาย
อืม
คือหลอดก็แยกเป็นหลอดหมดเลยแก้วก็แยกเป็นแก้วหมดเลยแล้วก็
ไม้ก็แยกเป็นไม้พลาสติกเศษอาหารแยกหมด
ต้อง คือไปรีไซเคิลต่อได้ง่ายกว่า คือไม่ได้บอกว่ารีไซเคิลได้ทุกอย่างนะ แต่มองว่าน่าจะจัดการขยะได้ดีมาก
เหมือนว่าถ้าจะเอาไปจัดการต่อจากเนี้ยมันจัดการง่ายกว่า
ๆเออ ก็วันนี้ไปไหนไปส่งที่งานงานอะไรนะครับ
อยุธยา งานสงกรานต์เฮ้ยชื่อสง
ไม่ใช่สงกรานต์อะไรล่ะ
ต้องกินข้าวแล้วอันนี้ต้องกินข้าวแล้ว
ไม่คุณพี่กินข้าวอยู่คนเดียวงานเนี้ย
อ๋อ ไม่เมื่อกี้กินแค่ลูกชิ้นห้าไม้
อ๋อแต่คุณพี่ได้กินอยู่คนเดียวเลย
งานลอยกระทงลอยกระทง
อ่าที่ที่วัดพระรามที่อยุธยา
เออ ไปละ
จะไปแล้วจะไปหา
จะไปแล้วจะ
จะไปละ
อะไรกินแล้วมันมีคนหิวข้าวแล้วก็ปีหน้าใครอยากจะมาก็น่าจะ
โอเค
plan ก็ได้ช่วงต้นเดือนนี่แหละเออแล้วก็แต่ปีนี้มาไม่ได้แล้วเพราะว่า วันนี้วันสุดท้ายแล้วเออไอ้ที่เรามาวันนี้วันสุดท้ายแล้วอย่างเงี้ยอืม
โอเคโอเค โอเค ก็เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศมาให้เนาะ
จ้ะ
โอเค
โอเค
วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน <laughs> โทษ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 
ไปละ <laughs>
โอเคไปแป้งค่ะ
บิวตี้ค่ะ
ข้าวโพดครับ
บายบาย
บ๊ายบาย
เราต้องสนิท